ครับแล้วก็ไปเรียรายมา ถามพี่หวานพี่หวานบอกว่าที่โรงเรียนเรา พี่หวานก็ประสานประสานมาทางพี่นิว ว่าอยากได้พัดลมมาติดห้องเรียน นะครับ ก็เลยมีการบริจาคพัดลมจากทางจังหวัด มาก็ให้น้องๆเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะไว้ให้ให้ทางโรงเรียนเป็นคนหาให้นะครับ น้องๆก็จะได้เรียนแบบมีความสุขไม่ไม่ต้องร้อนจนเกินไปนะครับ แล้วก็พยายามถามว่าที่นี่มีกิจกรรมอะไรทำได้บ้างนะครับ อยากให้น้องๆเขามีความสุขอยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ พยายามเรียนรู้ด้วยว่า ยังมีอาชีพอีกหลายอาชีพที่น่าสนใจ นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ มีโอกาส ถ้าสมมติโตไปนะครับเราไปทำงานที่อื่นทำงานกรุงเทพทำงานที่ไหนก็แล้วแต่นะครับมีโอกาสกลับมาที่บ้านเหมือนกับพี่นิว พี่นิวเขาก็จะกลับมา ดูแลบ้านเราถ้าทุกคน ทุกส่วนในประเทศไทยนะครับคิดอำเภอนี้คิดแล้วกลับมาดูแลบ้านเรานะครับทุกคนคิดประเทศไทยก็จะเจริญก้าวหน้านะครับ มีมีแต่ความความ ประเทศไทย ปีห้าแปดนี้